ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับที่โรงแรมอัลมิรอสนะครับมีการสัมมนาด้านการเงินอิสลามในระดับภูมิภาคนะครับ เราไปติดตามรายงานกันในช่วงนี้ครับ
การเงินที่ตั้งอยู่บนหลักศรัทธาและจริยธรรมกำลังกลายเป็นกระแสสำคัญในระดับภูมิภาคครับ และการประชุมแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญนะครับที่มีนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนพูดคุย และกำหนดทิศทางการเงินอิสลามในยุคปัจจุบันครับ
การประชุม MUZAKARAH ครั้งที่ 19 ที่จัดโดยคณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่โรงแรมอัลมิรอซ กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านชารีอะห์ นักวิชาการ และที่ปรึกษาทางการเงินจากทั่วภูมิภาคเข้าร่วมกว่า 280 คน เวทีนี้เป็นเวทีของการเชื่อมโยงองค์ความรู้ ความร่วมมือ และการผลักดันระบบการเงินอิสลามแบบบูรณาการ ทั้งในเชิงทฤษฎีและการนำไปใช้จริง อาจารย์นาอีม วงศ์เสงี่ยม หนึ่งในนักวิชาการจากประเทศไทย ได้ร่วมถ่ายทอดมุมมองต่อประเด็นสำคัญในการประชุมครั้งนี้
เป็นการสัมมนาเดิมเนี่ยเขาจัดที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยมาเป็นครั้งแรกจัดที่เมืองไทยก็คือที่อันมิรอส แล้วก็เป็นสัมมนาเกี่ยวกับการเงินอิสลามที่จะบูรณาการร่วมสมัย ในบางส่วนเป็นสรุปความสั้นๆเนี่ยก็ได้จับความว่าหน้าที่ของ องค์กรตรงนี้เนี่ยก็ต้องการที่จะรวบรวมซะกาตวะกัฟแล้วก็อินฟากซอดะกอต่างๆ ซึ่ง ต้องการที่จะให้คนลด ความเหลื่อมล้ำ ระหว่าง กลุ่มชนอีลิท หรือว่าคนที่เป็นคนรวยกับกลุ่มชนรากหญ้า ทำยังไงที่จะให้มันมีความใกล้ชิดกันมากที่สุด ก็ได้พูดถึงปัจจัยของคนที่ยากจนเนี่ยก็อาจจะมาจาก ส่วนหนึ่งมาจากความ ไม่รู้หรืออาจจะเกิดความเกียจคร้าน แต่ว่าท่านได้พูดประเด็นสำคัญที่ผมจับความได้ที่แปลเป็นภาษาไทยนะฮะ บอกว่าแต่เราก็จะไปตำหนิ หรือว่าไปดูถูกคนยากจนไม่ได้ เพราะในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กำชับให้เราได้ ให้กระตุ้นให้มีการวะลาตะฮัดดูนะอะลาตออามิลมิสกีน เราตำหนิคนที่ไม่ยอมกระตุ้นกันให้มีการให้อาหารกับคนยากจน ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็น มิติที่จะนำเอาหลักการอิสลามเนี่ยเอามาใช้ ในสภาพความเป็นจริง แล้วก็ไม่เพียงแค่ต้องการจะนำเอาเม็ดเงินมาให้กับกลุ่มคน ยากจน แต่ว่าเอาองค์ความรู้ให้กับพวกเขาเพื่อจะได้พัฒนา คุณภาพชีวิตให้ มี mindset ยกระดับขึ้นไปเหมือนคนร่ำรวย แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรมีวินัยต่างๆ
การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในลักษณะนี้เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเรานั้นได้เรียนรู้นะครับทั้งความรู้ และก็งานวิจัยต่างๆที่เขาทำมาแล้ว รวมทั้ง ประสบการณ์ที่เขาทำในอุตสาหกรรมทางการเงินซึ่งเราสามารถที่จะมาศึกษาและก็เอามาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยนะครับตรงนี้เป็นการเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์แต่เราสามารถที่จะไป เหมือนกับต่อยอดจากประสบการณ์ที่เขาทำมาแล้วและแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องดูว่าบริบทของประเทศไทยนั้นกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นยังไงเราก็ต้องมาปรับใช้ให้สอดคล้องกับกฎหมายของประเทศเรา ในบางครั้งนั้นสถาบันการเงินนั้นมีความจำเป็นต้องไป ทำอะไรที่มันไม่สอดคล้องกับหลักชะรีอะห์เนื่องจากว่าความจำเป็น ใช่อัลอีอานะห์อัลอิสมีภาษาอาหรับใช้คำว่านั้นอัลอีอานะห์อัลอิสมีการช่วยเหลือในสิ่งที่ผิดตามหลักของชะรีอะห์แต่ในสภาพ บางครั้งในบริบทบางครั้งโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยนะผม มาเลเซียอินโดนีเซียยังมีลักษณะที่มีความจำเป็นสุวิสัยยังมีอยู่นะครับดังนั้นในประเทศไทยก็เช่นกันดังนั้นตรงนี้ การที่เราจะไปกระทำในสิ่งเหล่านี้เราจะบอกว่าฮาลาลเลยไม่ได้ เราจะต้องมีเหมือนกับว่าวางกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับในการที่จะ ทำให้แนวปฏิบัติของสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือในอาเซียนนี้จะต้องใช้แนวปฏิบัติในลักษณะที่เราได้มีมติลงร่วมกันว่าถ้าคุณจำเป็นต้องทำสิ่งนี้มันจะมีเงื่อนไขและก็ข้อกำหนดยังไงบ้างที่คุณต้องปฏิบัติไม่ใช่ว่าบอกว่าฮาลาลเลยไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับแต่ว่าในบางครั้งเราต้องใช้หลักของเจตนารมณ์ชะรีอะห์อย่างเช่นเรื่องมะกอซิดชะรีอะห์ต้องมาใช้เรื่องของดอรูริยะห์นะต้องเรื่องของมัสลาฮะรอญิฮะห์ เรื่องของตักลีลมาฟาซิดเพื่อมา ประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยปัจจุบันนะครับ
คุณคอเบส เหล็มหนู ได้ให้มุมมองจากผู้ปฏิบัติงานภาคสนาม ที่สะท้อนภาพของการนำองค์ความรู้สู่การขับเคลื่อนจริงในชุมชน
เราถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนทาง ความรู้ทางการเงินในระดับนานาชาติเนี่ย ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยในระบบการเงินอิสลามเราถือว่ามีประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่ยังน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียเนี่ย ฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยประเทศไทยโดยเฉพาะใน ธนาคารอิสลามหรือแม้กระทั่งในเครือข่ายของ สหกรณ์ อิสลามที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราคงจะต้องเรียนรู้อีกเยอะนะโดยเฉพาะประเทศที่เป็นต้นแบบ ที่ใกล้เคียงกับประเทศของเรามากที่สุดก็คือประเทศมาเลเซีย เราก็จะเห็นได้ว่าการใช้การเงินอิสลามเนี่ยเข้ามาช่วยสังคมได้อย่างไร เราก็ได้เห็นภาพชัดโดยเฉพาะ ที่รัฐเคดานะที่มีกองทุนเรื่องของวากาฟเรื่องของซากาตเนี่ยที่เข้าไปช่วยเหลือทางสังคมเนี่ยตรงนี้คือมาจากระบบการเงินอิสลามที่เข้าไปช่วย ฐานรากของชุมชนทางโดยอาศัยการเงินเป็นตัวขับเคลื่อนที่ลดความเหลื่อมล้ำระหว่าง พี่น้อง ในชุมชนที่ยากจนครับนั่นคือเบื้องต้นที่เราถือว่าเราก็ได้รับการแลกเปลี่ยนนะโดยประเทศไทยของเรามีความรู้เรื่องนี้น้อยอยู่เนี่ยเราก็จะได้รับประโยชน์จากการมาเข้ามาร่วมในครั้งนี้มากเลยเราก็คาดหวังว่าเราจะเป็นตัวกลาง ที่จะนำสหกรณ์ทุกสหกรณ์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะเป็นสหกรณ์อิสลามที่เราจะต้องเดินไปด้วยกันนะเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยเราจะยังคิดแบบที่ว่าทำอย่างไรที่เราไปเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาก้าวหน้าในเรื่องของการเงินอิสลาม ฉะนั้นในสหกรณ์เนี่ยเราไม่ใช่มองเฉพาะเรื่องของการระดมเงินและก็ ไปให้สินเชื่อกับสหกรณ์ด้วยกันนะแต่เรามองในเชิงของวิชาการด้วยว่าเราจะ ให้วิชาการกับกลุ่มสหกรณ์พวกเราอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของการวิจัยร่วมการร่วมมือต่างๆที่จะนำสหกรณ์ของเราไปสู่จุดที่เราวางเป้าหมายเอาไว้ก็คือการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องของเรานั่นคือสุดท้ายของการเป็นสหกรณ์ครับผม
หัวข้อสำคัญต่างๆในงานสัมมนาครั้งนี้ เช่น การสร้างเงินตามหลักศาสนา การหลีกเลี่ยงการสนับสนุนสิ่งต้องห้าม และแนวคิดการยินยอมโดยนัย ถูกนำมาวิพากษ์ผ่านมุมมองชารีอะห์และกฎหมาย เพื่อหาแนวทางใหม่ที่สอดคล้องกับยุคสมัย แต่ละประเด็นและข้อเสนอที่เกิดขึ้นในการประชุมครั้งนี้ จะยังคงเดินหน้าต่อไปในโลกของการเงินอิสลาม ไม่เพียงในประเทศไทย แต่ในทุกมุมของภูมิภาคนูซันตารา อานัส นิลประยูร สำนักข่าวไวท์ รายงานจากโรงแรมอัลมิรอซ กรุงเทพมหานคร